สวัสดีครับทุกคน พี่ดีมเปิดขายเสื้อคอลเลกชันแรกแล้วนะครับผมราคาตัวละ 350 บาทเท่านั้นเอง เปิด Pre-order ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 นี้เท่านั้นนะครับ ใครสนใจสั่งเสื้อตัวนี้นะครับ ทักไปใน IG หรือแฟนเพจพี่ดีมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้นะ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผมรีบสั่งกันเยอะๆเลยนะครับ
แฟนคลับ Official
โอ้ยอาจารย์เมื่อไหร่จะสอนผมเนี่ยอาจารย์บอม
เออดิม
ฮะ
เดี๋ยวอาจารย์ขอคัมภีร์นะ
คัมภีร์เหรอ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ
เออเดี๋ยวอาจารย์ขอคัมภีร์นะ
นี่ครับอาจารย์อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้าอาจารย์สกาย
มันหมายความว่ายังไงวะบอม
เดี๋ยวอาจารย์อะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ อาจารย์เดี๋ยวผมก็เก่งแล้วไงอาจารย์บอมก็สอนผมเนี่ย ผมก็จะได้เป็นเจนินแล้วเนี่ย อะไรอ่ะอาจารย์
ไอ้โง่เอ้ย ดีม
อะไรอ่ะ
มันหลอกเอง
ฮะหลอก
บอมมันหลอกเอง
อะไรอ่ะ เอ้า
งั้นก็ตายให้หมดดีแหละ
เฮ้ยอุ้ยอาจารย์ สกาย
ไอ้ดีมหนีไป
ก็หนีอะไรอ่ะก็ ไปก็ได้
เร็ว
อะไรกันฉันจะไปฆ่ามัน
แกนั่นแหละมาสู้กับฉันมา อะไรครับ นางแยก ดีม
มาไกลแล้วเนี่ยโอเค โอ้ยที่น่าจะลงเก็บคัมภีร์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะไปช่วยอาจารย์สกายต่อแต่ไปช่วยยังไงวะเนี่ยหลงด้วยเอาไงวะเนี่ยเฮ้ยอาจารย์ผม อย่าบอกนะอาจารย์ฆ่าอาจารย์สกายไปแล้วอะอาจารย์อย่าเข้ามานะ อาจารย์
วันนี้แหละตายแน่ปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง
อย่า อาจารย์ผมอยู่นี่โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยเพื่อนๆจัดการ
ทำไมมันเยอะวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แยกร่างได้ตอนไหนวะเนี่ย
อาจารย์โชคดีนะบ๊ายบาย
ไอเด็กบ้านี่ ไม่คิดว่ามันแยกร่างได้มากกว่าคนในโรงเรียน มันเก่งเกินไปแล้วเนี่ยไอเนี่ย
อาจารย์ครับเอาคัมภีร์คืนครับผม
ฮะ
นี่ครับอาจารย์สกาย
ไหน
นี่
โอ้
ครับ
เฮ้ยโอเค ดีม
อะไรครับครับ
เมื่อกี้นี่นายเก่งมากเลยนะ
ฮะ ยังไงอาจารย์
ก็ที่นายไม่หนีแต่นายพยายามที่จะช่วยฉันไง
โอ้ยอาจารย์ผมไม่เก่งหรอกถ้าผมเก่งนี่ผมได้เป็นเจนินไปแล้วโอ้
เออเอางั้นเอานี่ไป
เฮ้ย อาจารย์ จริงเหรอ
ใช่ดีมนายผ่านแล้ว เก่งมาก ร้อง ร้องไห้ทำไม
จารย์
ดีมร้องทำไมไม่ต้องร้องเดี๋ยวอาจารย์พาไปกินราเมง
ฮะ เย้อาจารย์เลี้ยงไปฮู้
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้บอกว่าจะเลี้ยงเลย
โอ้ยถึงสักที
เอ้ยสั่งเลยสั่งเลย
อาจารย์ร้านอยู่นี่เดี๋ยวใจเย็นมานี่ก่อนอาจารย์ใจเย็นร้านอยู่นี่ร้านอยู่นี่แหนพอเลี้ยงทีนี่หนีเลยนะ
โทษโทษอะไรโทษ
เฮ้ย
สั่งเลย
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย
มาสวัสดีครับ
เอ้า
เอ้า
สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน
เอ้า
ได้เป็นแล้วได้เป็นแล้ว
เกตนี้แล้วเหรอ
ยินดีด้วย
แน่นอนปะโถ เฮ้ยเอา
โคตรเท่เลยมา welcome to ราเมงแก๊งมานั่งนั่งนั่ง
เลี้ยงเปล่าเลี้ยงเปล่าเลี้ยงเปล่าเพื่อนเลี้ยงเปล่านายจะเลี้ยงเราเปล่า
ก็เดี๋ยวอาจารย์สกายเลี้ยงไง
เฮ้ยจริงอ่ะอาจารย์อาจารย์เลี้ยงอยู่แล้ว เอามาขอสองชามครับอาจารย์ผมขอสองชาม
เฮ้ยเอาด้วยเอาด้วย
เดี๋ยวเอาไปนั่งก่อน
ผม
สกาย
เนี่ยครับเอาแต่พิเศษ
ครับขอได้ครับ
ซากุระ
อ้าวอาจารย์สกาย อ้าวดรีมเดี๋ยวนะ
ฮะ
นายได้เอาที่คาดหัวมาจากไหนอะ
เอาก็ฉันผ่านแล้วไงอาจารย์สกายเป็นคนให้เลยนะ
อ๋อ งั้นเจอพรุ่งนี้นะ
เอาเดี๋ยวแล้วมาทำอะไรอ่ะ
ก็เดินผ่านพอดีอะ
อ๋อเออเฮ้ยนี่ให้ไปส่งไหมไปไปไป
ไม่
เอา
นี่คือสกาย
อะอะไรครับผม
เมื่อวานนายเก่งมากเลยนะ
เปล่าหรอกครับคนที่เก่งดีมนะฮะ
แสดงว่าเขาได้เป็นเกียรตินินแล้วล่ะสินะ
ครับผม
อย่างที่ฉันว่าเดี๋ยวฉันดูแลพวกเขาเอง
ครับฝากด้วยนะครับ
ดีมันได้เป็นเกรดดีของเราเลยพวกเราดูดิ
แน่นอน
เอาเรื่อง
แน่นอนก็ผ่านแล้วอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเราเข้าดูเราเป็นแก๊งเพื่อนเลย
เฮ้ยเราเป็นแก๊ง
วินต้องเลี้ยงแล้ววินต้องเลี้ยงแล้วแหละเพื่อนต้องเลี้ยงแล้วแหละ
จัดเลยจัดเลย
เย็นนี้ปะ
เฮ้ยอ่ะจะ
เงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อย
ไปนั่งสิไปนั่งไปนั่งไปไปเร็ว
สไลด์โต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 
ตีหมด
โอ้โหนักเรียนหายไปเยอะเหมือนกันนะเอาล่ะงั้นยินดีกับทุกคนด้วยนะที่สอบผ่าน อาจารย์มีเรื่องที่จะบอกว่า พวกเราจะไปต้องฝึกแยกกลุ่มกัน
ฝึกแยกเป็นกลุ่มเหรอ
ใช่แล้ว
เอาอย่างนี้ผมก็ไม่สามารถเจอกับพวกนี้สิต้องเจอกับไอ้หน้าจืดอีกแล้วเหรอ โธ่
อยู่เงียบๆนะลงไปนั่งไป
ก็ได้
นะนานๆไปเดี๋ยวก็ชินกันเอง เพราะว่ายังไงอาจารย์คนเดียวไม่น่าสอนพวกเราไหวนะครับ ส่วนเรื่องสถานที่นะ ให้ไปหาอาจารย์ของแต่ละกลุ่ม ซึ่งสถานที่นี่มาที่ใบที่อาจารย์ถืออยู่นี่
ว้าวอาจารย์มีใบเหรอ
ส่งตัวแทนกลุ่มมา
นี่ฉันเอง
โทษเราไปเอาเอง
อาจารย์ขอใบหน่อย
โอเคครับได้
ขอใบ
ของดีม
ไปทุกคนเราจะไปบินใบกัน
โอ้ย
ไปอาจารย์นี่ไปได้เลยป่ะ
ไปได้เลย
อันนี้มันเขียนว่า อะไรอะ สะพาน ไปกันซากุระไป
ไปกัน
กูเก็บตั้งนานไม่ได้
เฮ้ยไว้เจอกันเพื่อนๆราเมงแก๊ง
เจอกัน
ไว้เจอกัน
เพื่อนราเมงแก๊งไม่เกี่ยวไม่
เจอกัน
ถึงนะเพื่อน
ไว้เจอกัน
เดินทางเดียวกันอยู่
โอ้กูยังไม่ตายเพื่อนไว้เจอกันไว้เจอกัน ไปตามมาเร็วซากุระทิ้งไอ้หน้าจืดไว้นั่นแหละไปโอ้โห นี่ไอ้หน้าจืดใช่ทางนี้แน่นะ
เออนะ
หรือเปล่าใช่ปะ
น่าจะใช่แต่มันผ่านบ้านฉันด้วยสิ เขามานัดอะไรตรงนี้วะเนี่ย ง่วงก็ง่วงโอ้ยอาจารย์
อาจารย์ครับ
โอ้สวัสดี
คนนี้
อาจารย์คนนี้
คุณหน้าคุณตากันดีสินะ
เฮ้ย
พวกนายทำอะไรกัน ถ้าจะสู้กันก็ไปสู้ที่สนามนู่นที่นี่มันที่เรียน
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับผม
สองคนนี้มันทะเลาะกันนะ
อาจารย์คนนี้
ใช่ฉันเป็นคนห้ามพวกนายตีกันไงล่ะ ช่างมันเถอะ พวกนายคงคือดีมบอยแล้วก็สกุระใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อาจารย์คะ
ฮะ
มีธุระอะไร
โรงพยาบาลไปทางไหนอ่ะ
เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เจอกันนะฮินาตะบ๊ายบาย
เจอกันดีม
โอเค บ๊ายบาย
เอาละ ฉันจะถามแค่คำถามเดียวเราจะเริ่มสอบกันเลย
ฮะตอบได้เหรอ
ใช่แล้วเอาละคำถามนั่นก็คือเป้าหมายของการเป็นนินจาของพวกนาย เริ่มเป็นนายก่อนเลยดี
ผมเหรอ โอ้ง่ายๆเลยอาจารย์ผมเนี่ยอยากเป็นโฮคาเงะครับ เป้าหมายสูงด้วยแน่นอน
เป้าหมายสูงเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
แล้วบอยล่ะ
ผมนั่นเหรอ ผมจะฆ่าไอ้หมอนั่น
นี่นี่เอง แล้วซากุระล่ะ
อยากให้บอยบอกละค่ะอาจารย์
โอ้แม่สาวน้อย ตายเถอะ พรุ่งนี้ตี 5นะที่ป่าช้าใครมาสายจะไม่เป็นในใจตลอดไป
ฮะ ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำ ฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการ เธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจ เธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจ เธอ
รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูกตายหน้าจืดมันดีตรงไหนแค่อยากให้เธอลองพูดมาทำความเข้าใจพยายามจะ understand แต่ฉันกลับเสียใจ on the other hand โลกความจริงมันโหดร้ายไม่ใช่วันเล่นแลนพอเธอเดินไปลงเอยกับเขาและกลายเป็นฉันที่แพ้จบตอนสุดท้ายเราไม่ได้คู่กันจนถึงวัน